โอ้ บัวตองร้องด้วยนะคะ น่าสงสารจังเลย ดูนะบัวตองบอกไปด้วย คำหมื่นให้บัวตองไปด้วยคำหมื่น
มาเร็วมามามา มาเร็วเร็วมามามา เฮ้ยมาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว ลีลาลีลามาเร็วเร็วเร็ว มา เอาชิโนขึ้นมาก่อนเลย มาเลย ชิโนขึ้นมาก่อนนะครับ นี่เอา ชิโนขึ้นมาก่อนเดี๋ยวขมือจะขึ้นตาม เบียดแน่นเลยนะครับผม นี่แน่นตึบเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นนะคะ วันนี้เราจะไปแห่งานกันนะคะ สองสาวของเรานะคะ คำหมื่นสีนวลนะคะแม่แม่ ดูนะคะ ได้มายืนรอ รถนะคะ ฟันต้องกำลังถอยรถออกมานะคะ ดูคำหมื่นของเรานะคะ ยืนไม่ห่างจากสีนวลเลยนะคะ ไม่สนใจน้องเลยนะคะ บัวตองของเราก็ส่งเสียงร้องนะคะ แต่คำหมื่นของเราไม่สนใจบัวตองเลย มามาดูสายตาสีนวลกันนะคะ สีนวลเหมือนจะมีความสุขเหมือนกันนะคะ แม่แม่ที่ได้อยู่กับคำหมื่นนะคะ นี่นะคะ เราก็มาดูบัวตองกันนะคะ พี่สาวไปแห่งานกันบัวตองจะรู้สึกยังไงนะคะ ดูนะคะแม่แม่ โอ้ยคงถามว่าคำหมื่นไปไหน ดูนะคะ ใช้งวงนะคะ สัมผัสกลิ่นนะคะ คงได้กลิ่นสีนวลด้วยนะคะแม่แม่ ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงพี่ๆนะคะแม่แม่พี่ๆกำลังจะขึ้นรถนะคะ ดูนะคะ ใช้งวงนะคะแม่โอ้ บัวตองร้องด้วยนะคะ น่าสงสารจังเลย พี่ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมา คงรู้นะคะว่าพี่กำลังจะขึ้นรถนะคะ วันนี้บัวตองอยู่กับแพรวา ทำอะไรบัวตองทำอะไร ดูนะบัวตองบอกไปด้วย คำเมินให้บัวตองไปด้วยคำเมิน
ตอนนี้ก็เดินทางนะครับผม คำหมื่นขึ้นก่อนนะครับ มาเร็วเร็วเร็ว มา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 เร็ว มาเร็วมามามา มาเร็วเร็วมามามา เฮ้ยมาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว ลีลาลีลามาเร็วเร็วเร็ว มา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  มาเร็วมา มา มาเร็วเร็วเร็ว ลีลานะครับเกาหู มาเร็ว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  ฝนก็ลงเม็ดนะครับงานนี้นะครับ ชุ่มฉ่ำนะครับ มามามา มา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 เร็วเร็วเร็วอย่าลีลา ดูครับดู ชินวลไม่ขึ้นครับเหมือนก็ไม่ขึ้นนะครับ มา เอาชินวลขึ้นมาก่อนเลย มาเลย ชินวลขึ้นมาก่อนนะครับ นี่เอา ชินวลขึ้นมาก่อนเดี๋ยวขมือจะขึ้นตาม โอ้ รถโยกเลยนะครับ มาเจสีขึ้นมาแล้ว มาไม่ต้องสั่งยากเลยครับทีนี้ ขึ้นมาเร็ว เกิดอะไรขึ้นคำหมื่นไม่ยอมขึ้นรถนะครับสงสัย หนักเนื้อหนักตัวแล้วนี่มาเร็วมา ขึ้นมาขึ้นมา นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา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  มา ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา เร็วมามา ลีลาจังเลยครับวันนี้มา มา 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 โอ้แน่นมามานี่ มานี่มามา มาโอ้ มาแล้วได้แล้วได้แล้วมา เอา โอ้ เบียดแน่นเลยนะครับผม นี่แน่นตึบเลย นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพังคำหมื่นด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมนี่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ